ตอนนี้เรากำลังทำการเปิดกล่องนะครับ จะได้รู้ว่าข้างในมีอะไร บ้างพ่อครับมาเปิดกล่องให้หน่อย
ครับ
ปิดเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ลูกเปิดถ่ายไปต่อเลยเดี๋ยวพ่อเปิดให้
พอเปิดออกมาเสร็จจะถ่ายข้างในไว้ด้วย ดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้าง
น้องดูจากจอดูจากตัวกล่องเลย
เปิดออกมา เปิดออกมาเลย
อย่าใกล้มากสิลูก เดี๋ยวพ่อจะเอาออกมาให้ทีละชิ้น ข้างหน้าก็จะเป็นส่วนประกอบของเขา แล้วก็ ฟังก์ชันส่วนประกอบรถ ก็มีฐานสำเร็จรูป แล้วก็มีเนี่ยส่วนประกอบรถทั้งหมด ขาดไม่ได้คือฉาก
ให้เราระบายสีด้วยครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือ คู่อะไร
คู่มือ
คู่มือการติดตั้ง แล้วก็มีสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ เอาไว้แปะตรงไหนอะ
ก็ตาม นี่คือสติ๊กเกอร์ตาเขาไง แล้วก็สติ๊กเกอร์ไฟหน้ารถแล้วก็ที่สำคัญคือน็อตยึด
น็อตนะ
หมดแล้ว
โอเค ลุย
หยิบก่อนสิลูกเดี๋ยว เราทำการต่อ